ตั้งไว้ตั้งไว้สองพันหก
คันคันคืออ้อยนามันสิเร่งกันเองมันบ่จังได
อันน้อยนาเขาก็เบิ่งอันน้อยนาเขาก็ตั้งขึ้นอีก
ว่าสิว่าสิเกี่ยวรอบพันห้าพันแปดคือรถเกี่ยวว่าแม่นมันมันต้องรอบสูงกว่าหั่นรอบสอง
แม่น
รอบรอบสองพันนะพี่น้อง เห็นบ่ในกล่องเห็นบ่ ตอนนี้สองพันห้าสิบ ไอ้สามสิบนี่คือหยัง
แล้ว
อันสามสิบทั้งใต้โอ้ศูนย์จุดศูนย์สามจุดศูนย์
อันนี้มันรอบเดือนมันเหรอ
รอบห้ามเกินนี้แม่นบ่
แต่ต้อง เก็บไม่เหรอ
เก็บไม่
แม่น
พวงมาลัยคือพี่น้องพวงมาลัยขับรถกับอะไร ตัวยันมาเคยขับบ่
บ่
คือบ่ายคือบ่ายแต่คันนี้แต่คันเดียว
ไปแต่จอห์นเดียร์
แต่คันเดียว
อืม
อยู่ข้างล่างโยกเด้อพี่น้องยึกยักยึกยักอยู่แต่ว่าขึ้นมานั่งได้ทั้งนิ่มนิ่ม
เนี่ย
จักจักได้ว่านิ่มขนาดแต่ว่ายืนเฮายืนท้ายตั้งแต่นี้ยุ่งเสีย <laughs> แต่เสียวแท้ว่า ขึ้นมานั่งเบิ่งแท้ ปานนั่งอยู่ที่ว่า
สูงสูงสิย่ำลมในเทียโอ้ย
ใจฮักวาบโลดคือว่ามันบ่
หักวับ ที่เรียกว่าจะว่าว่ากล้าอยากขึ้นอีกเลย
มันแม่นอยู่บ่สิว่าบ่ได้ติ
ครับ นี่มันก็ชินแล้วมันก็ธรรมดา
จะได้เอารถน้อยมาเปิดหน้าข้างมันบ่
เดี๋ยวรถง่ายเหรอ
รถใหญ่เปิดมันบ่ มาไหมลูกพี่ยังบ่เบิดเตี่ย รถโปรเฟียพี่น้อง สิบสองล้อโปรเฟีย สี่ล้อสี่สองศูนย์ เฒ่าแก่ยังก่อนเฒ่าแก่เพิ่นซื้อยังก่อน
แกหน่อย
เสียน้อย
ครับผม
ถามเพิ่นสามเที่ยก็ลืมสามเที่ยถามเลยก็ลืมว่านั่น เขาแดกเขาแดกเข้าไปเขาต้องถอยไปที่เห็นบ่ ถ้าว่าเต็มสายพานเขาก็ไป
เนี่ย
โอ้ อ้อยงามนะพี่น้องว่ามันจะว่าอ้อยบ้านอ้อยเตี้ยได้อ้อยมันอ้อยมันลบ สาวน้อยอ้อยอ้วน มันถือร่องอยู่บ่
ถือครับ
มันกาวเลย โอ้ มันสิมันสิเบิ่งเบิ่งน้ำเต็มร่องร่องน้ำสายพานมันว่า
เอาอะไรเต็มสายพานนะครับถอยออกไปที่
วันบ่มีถังเก็บเลยเนาะ บังกระจกบังกระจกโชเฟอร์เพิ่นบ่รู้บ่ มานั่งเกะกะเพิ่นนี่น้องข้อยก็ได้
ว่าเป็นหยังครับธรรมดา
<laughs> มาถ่ายคลิปมาถ่ายซื้อมานั่งเกะกะเพิ่นว่าขอขึ้นรถนำพร้อมแต่มันมันไผเพิ่นว่ามาหาขี่รถนำเพิ่นเล่นอยู่นี่ มีฮอดยามมื้อแลงเมียจนถามเนาะ ไปไปหากวนเพิ่นเด้อเจ้าไปหาขี่รถนำเขาเจ้าเขาว่า อันอันแขวปากมันนี่เขาเสริมเสริมนั่นบ่นี่ อิหยังก็คือเอิ้นหยังมันก็ซบมันแหม
แม่น
ห้อยเสริมบ่คือมาแต่โรงงาน
เกือบมันน่ะบ่
แม่นเขาเอิ้นเกือบมันติ
แม่น
อันปลายแหลมๆมันน่ะ
ครับ อันนี้เราสั่งเพียเรา
อ๋อสั่งสั่งพิเศษมันคันคันบ่เสริมจังซี่มันก็สิบางไปเรื่อยแม่นบ่
มันบ่นี่มันก็สอด บางไปกินข้างในไปเลย
บ่ซั่นบ่ซั่นก็โดนไปก็สิตักตักอ้อยบ่ตักอ้อยบ่เข้าแม่นบ่
ครับ
มันบ่ธรรมดาเนี่ยดุดฮอดขี้ดินอยู่เด้ ปานในปานลงริปเปอร์พุ่นล่ะ
แล้วไว้แล้วผมก็ เอาซุมนี้ครับไปพอกไปหยังเชื่อม
แต่ว่าทีมงานอัดเฟืองอัดก้อนอีกซุมหนึ่งแม่นบ่
แม่นครับ
รถไอ้รถรถไปลากลากกันเครื่องอัดเพิ่นของเพิ่นรุ่นใด ตัวใหญ่บ่
โตไงครับหก หกร้อยห้าสิบ แต่อันเป็นนี่ของแกนี่อยู่บ้านแม่ง ของเสียปัก
ห้อง ห้องจอห์นเดียร์ห้องจอห์นเดียร์หรือห้องฟอร์ด
จอห์นเดียร์
จอห์นเดียร์ เปิดนาก็ได้พี่น้องเปิดนาจักสามแถวบ่ล้มรถสิบล้อ น่าสิเฮ็ดถังเก็บได้พร้อมเนาะกะว่าเก็บให้จักสุดคู่มันยังยังบ่ได้โยกดู บ่กล้าเฮาเปิดแปลนเลย ลมแห้งเนาะ ยืนข้างหลังขนาดยืนไกลลมยังวือวือว่าเส้น
ยืนอยู่ข้างหลังว่าปิวเหรอเนี่ย
อยู่เมียน อ่าถ้ายืนห่างซ้ำนี่ซ้ำหมดลมยังหอดเสยเนาะห้วย ยังว่าหมดมาขึ้นขาเขาหันมันมามาน้ำพัดลมหรือมาน้ำหยังเป็นไง
โอ้ยเป็นน้ำยา
ฮะ
เป็นน้ำยาอย่างเดียว
น้ำหยานะ บ่ฟังเพลงนะพี่น้องวัยรุ่นวัยรุ่นครับผมบ่ฟังเพลง อันเดียวฟังไปฟังมาแฮงซีเรียสคือว่า หามนั่งอยู่กับคนขับ นั่งที่รถ มามาลูกพี่มา ไก่เต็มบ่ เลือดเลือดแต่อ้อยได้อ้อยงามคันอ้อยบ่งามก็นั่นเต็มแน่แลนจะสุดคู่กับบ่อนนั่นอ้อยงามๆมันสิก็แท่งไปข้าวเดียวก็ได้เต็มแล้ว อันนี้นี่ก็ขี่เบิดมือก็ได้แล้วเนาะแอร์เย็นแน่นบ่คือ บ่คือไปขึ้นรถอันเกี่ยวเขาเรื่องขึ้นรถเกี่ยวเขาโอ้คนละสิตาย <laughs> ยังแม่ยังไม่แรงนอนก็บ่ได้เนาะคันไข้เนาะ อันนี้ฝุ่นก็บ่ได้เข้าเลย ดินมาแกนดีแต่ฮอดฮอดบ่ลมมา เออดินนี่ซุ่มๆเลย มามาลูกพี่มาข้างหลัง บ่ได้พ่อเด้ อืม เต็มร่องเต็มสายภาพมันก็ถอยไปที่ บ่ต้องเบื้องบนเบื้องในกระจกมองข้างนี้นี่นี่กระจกมันตัด บ่บ่มีประโยชน์บ่มีเด้อพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งอยู่เด้อกระจกในกระจกก็ได้ บานใหญ่ดีเว้ย เอาแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าพาออกไปเบิ่งข้างนอกรถพี่น้องแต่ว่าจักสิอยู่ดีบ่ไปได้ข้างนอกรถว่าเป็นตะไคร่ให้
อืมใช่เลย
อยู่นี่นี่อยู่นี่บ่มีฮอดฝุ่นเนาะ แล้วว่ายืนข้างนอกอีกอยู่ สงสัยสิบ่คือหรอก สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อติดตามกันคลิปหน้า คนขับมีเมียไปคนขับ
นี่ครับ
ว่าว่าสิบ่มีว่าสิบ่มีว่าหาผู้สาวให้คือว่ามีแล้วว่า
บ่ได้บ่ได้
คนขับไม่โสดนะพี่น้องเด้อไม่ได้ไม่ได้คนขับว่า <laughs> อันกันอันผู้บ่าวโสดยืนเอาเบอร์โทรให้อยู่ เดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียเราเขามาเบิ่งเมียเราสิว่าหางานให้เราอีก แล้วพี่น้องสวัสดีสวัสดี ก็สิว่าทุ่มไทย YouTube เป็นบ่ายแล้ว <laughs> ให้เดี๋ยวยืนอยู่กลางทงว่าแว่ๆอยู่ผู้เดียวอยู่นี่
บอกบ่ได้เลยเด้อ
อืมอืม บอกแนวนั้นแนวนี้ยืน แต่ว่าอยู่ที่มันมันกึ่งบ่เข้าใจว่ามันเฮ็ดหยังสองอันคือบ่เฮ็ดอันเดียวไว้เฮ็ดมันอันหนึ่ง
ครับ
อันหนึ่งปัดดอกอันหนึ่งปัดเข้า
ครับ เบิ่งง่าย แต่ จอห์นเดียร์ตัวเก่ามันก็เป็นซุ่มเกี่ยวเดียวนี่
มันเกี่ยวเดียวมัน
ตัวไง
มีมีแต่ปัดเข้าอย่างเดียวมัน
แม่น
คันซุมนั้นมันสิเก็บอ้อยบ่สะอาดมันเก็บอ้อยบ่เบิดมันบ่ซุมซุมมันล่มมามันสิม้วนใส่กันไปเลย
แม่น
ว่าแม่นลูกพี่ อีตานี่เราสิหมานอ้อยอยู่นี่ เงินค่าตามเนี่ยไผได้เจ้าผู้รถเกี่ยวได้หรือเจ้าของไร่ได้เจ้าของไร่แม่นบ่
เจ้าของเจ้าของให้เลย
มันเก่งเอาใส่อุ้มมันก็สิได้บางสองร้อย สามร้อยกิโลเท่านั้นตั่วแม่นบ่
ส่วนมากก็บ่ค่อยคุ้มหลายหรอกครับ ย่านสายพานย่าน สายพานมันขาด
เขาก็อุ้มแหน่แต่บาดเปิดแปลงหั่นแหล้วมัน แล้วคือว่ามันใส่ควบคู่กับไอ้อินเทอร์เน็ตเป็นบ่ซุมื้อนี้ มันมาคุมระบบตัวใดเราคุมคุมระบบกลไกบ่
โอเค
มีสัญญาณสัญญาณเน็ตทั้งมันต่างหากแม่นบ่ มาหากินหยังก็นกขึ้นมาหาอะไรกินแมงไม้
ง่าย
ตัดไปใกล้ๆผู้เห็นเห็นนั่นซุมมันหมูป่าหมูหยังจักเที่ยบ่ ซุม
บ่บ่ค่อยมีแล้ว
เป็นเห็นเป็นหยังก็บ่ค่อยเห็นว่า บ่
เห็นน่ะ หลายอยู่
เห็นน่ะเห็นอยู่บ่ หั้งบ่ทันมันดอกมันบ่ มันคือมันคือจูดคือแต่กี้นี่มันตายเบิดนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้โรงงานอยู่เดี๋ยวเขาบ่เอาเล่นบ่อ้อยอ้อยเผานี่ เอาบ่
บ่เอาเอาอยู่ครับ แต่ว่า
หั้งรา
เขาห่าง
หั้งราคาหั้งราคาบ่บ่คือหมู่
ราคาบ่ดี
ซุมื้อนี้ซุมื้อนี้ซุมอั่นซุมเอาคนตัดก็สิได้แต่แปลงน้อยถ้าแปลงใหญ่ก็สิรถตัดเบิดแล้วเนาะ
ต้นตัดแทบบ่มีเลย
ก็มีมีแต่ว่าซุมแปลงน้อยๆนะแปลงส่ำของเจ้าของนี่ส่ำสี่ไร่ห้าไร่นี่มีอยู่แต่ว่าคัน ที่เป็นซาวสามสิบพู้นแล้วก็มีแต่ แต่ว่าทางบ้านยังทางบ้านยังยังยังบ่มีเด้รถตัด ทางบ้านอยู่ทางสกลทางพู้น เพราะว่านั้นส่วนมากมันรถรถมันสิเข้าแปลงบ่ได้นะมัน เอาพื้นตัดตัดได้แต่รถแล่นรถไอ้ซุมรถ สิบล้อแล่นเข้าแปลงบ่ได้ เบิดอีกล่ะ ถอยโยกอยู่สามเที่ยเนี่ยเทบันเทอยู่อั่น นาทีหนึ่งก็บ่ฮอด เจ้าของให้มาเก็บเอานำแหน่ แต่ว่าแทงบ่ถูกร่องมันบ่ อันนี้สิมันกวดขึ้นอยู่ติ
ขึ้นแล้ว เป็นอ้อยต่อเป็นต่อร่องมาต่อบ่ตรง
อืม นี่มันเป็นแว็กอยู่นี่เด้ อ้าววิดีโอถ่ายเองมาถ่ายฮอดจักนาทีแล้ววิดีโอก็ได้ วันปิด
มัน
วิดีโอก็มันเพราะวิดีโอ <laughs> คนค่าคุยกันอยู่นี่นี่หันมาอีกวันวิดีโอถ่าย จะบ่ฮอดสิบห้านาทีถ่ายแต่หึงละบาด